สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา TINTIN เองครับ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาถ่ายเบื้องหลังสนุกสนุกกันอีกแล้ว ชื่อตอน
พี่สาวใจร้ายค่ะ
นี่เธอร้ายอีกแล้วเหรอ
ก็มันเป็นบทนี้คะทำยังไงได้
ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เริ่ม
มันคือยมเอ้ยขอโทษค่ะ เออกี้โทรไปถามอ้วนดีว่าช่วงนี้มีอะไร
ของเล่นใหม่ๆนะ
โอเคค่ะ
อ๋อ มีไข่ไดโนเสาร์มาใหม่เหรอ
แช่น้ำเอ้ยจองให้พี่นิดด้วย หนูสะดุดค่ะ
จะได้ไม่มีปัญหา มันมาบ่นพี่ เดี๋ยวมันมาบ่นพี่
ไปแล้วนะคะพี่อ้วน
ระวังโดนแกล้งนะ
พี่ปุ๊กกี้เขาใจดี
ได้ข่าวว่าวันนี้ขายไข่ไดโนเสาร์อย่างนั้นหรอกเหรอ
โอ้โหร้อนๆสดๆใหม่ๆจากฟาร์มเลย
เราจะทอยลูกบอลกันนะเลือกสี พอลูกบอลไปโดนสีไหน
เริ่ม นี่เอาไอ้นี่ดีเด็แรงๆเลยดิโอ้โห
กูเอาไม่ทัน
ได้เหรอ
ยังเหลือแผ่นต่อไปเว้ย เฮ้ย น้องป๊อกกี้นี่ช้าจริงๆข้าใช้ให้ไปเอาแผ่นไข่นะ
เนี่ยเอาหางอย่างเงี้ยหางอย่างงี้แล้ว นี่ใช่ป่ะ
ขึ้นอ่ะ
งัดขึ้นยาเต้ ไอ้ถอดตัวยิ้ม เริ่ม
อย่าเตะ
เริ่ม
สวยเยอะฉัน จริงๆนะคะหนูไม่ได้ทำ
อันเนี้ยฉันเชื่อ เพราะฉันได้ยินจำไว้นะเอาอย่าโทษแพ้
แต่พี่ดักกี้บอกของหนู2 ใบ
ขึ้นมาเล่นเกมก่อนไป
คือไม่เล่นเกมก่อนไปอ๋อแมวเจ้าเหงาไปได้ไกลได้ไปไกล
มองที่หลังคา
ค่ะ
ว่าไงคะหนูเล่นเกมอยู่
ป๊อกกี้พี่เห็นปุกกี้มันสลับไดโนเสาร์ของเธออะ
ฮะพี่เขาทำอย่างนั้นเหรอคะ
พอดึงตรงนี้หนูก็ปาไปนู่นเลยนะคะ
ยังไม่ต้องปา
โอเคค่ะ
ไม่ให้ของหนู
อยากได้นักใช่ไหมเอาไป
คุณรุนแรงจังอะ
มันจำเป็นค่ะได้โปรดรักหนูด้วยนะคะ
ไม่น่าโทรไปบอกป๊อกกี้เลย ดีนะของเรายังอยู่ครบเรื่องนี้ต้องถึงหูเจ้าชาย
เหมือนกำลังจะไม่โดนความผิดใช่ป่ะนางเป็ดมันโยนขี้มาให้เราเข้าใจป่ะ
ถ้าประชาชนอยากรู้คำตอบนั้นผมก็จะบอกให้นะ
มันคือสิงโต
นี่ก็ถามไม่คิดไก่
เริ่ม
นี่ก็ถามไม่คิดไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เป็ด
เพราะใช้แล้ว
เริ่ม
เพราะใช้แล้วเปิดเสียงได้
เพื่ออะไรตัวเนี้ยนะรู้จักที่โนบิตะต่อยปล่อย
ส่วนของพี่อ้วนจะกลับไปฟัก
มีเหมือนกันสองใบ
มีเหมือนกันสองใบ
เมื่อไหร่มันจะโตสักทีอะ
ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปเบื้องหลัง
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย